ทุเรียนไทยเตรียมขึ้นแท่นเบอร์1แทนอินโดนีเซีย ผู้ผลิตป้อนตลาดโลกทะลุ 2 ล้านตันในปี 2568 ก็คืออีก 5 ปีข้างหน้าเท่านั้นนะคะ ที่เรานั้นจะได้เป็นเบอร์1ในการส่งออกทุเรียนไทยแทนอินโดนีเซีย ทั้งนี้ก็จะส่งผลให้ราคาทุเรียนนั้นขยับเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ในเรื่องนี้ค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.อัทธ์ พิศาลวานิช ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็ได้ออกมาบอกร่วมกับสถาบันทุเรียนไทย เขามีการจัดทำบทวิเคราะห์ค่ะ เรื่องของอนาคตทุเรียนไทย โอกาสหรือความเสี่ยงกันแน่นะคะ โดยมีการประเมินสถานการณ์ตลาดทุเรียนในอาเซียนในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา นั่นก็คือปี 54 ถึงปี 63 อินโดนีเซียเนี่ยครองแชมป์การผลิตทุเรียนมากที่สุดของโลก ตามมาด้วยไทย มาเลเซีย เวียดนาม และฟิลิปปินส์ค่ะ ซึ่งทุเรียนอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์นั้นส่งออกน้อย เพราะว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของคุณภาพและมาตรฐานการส่งออก ในช่วงของ 5 ปีข้างหน้านะคะ ก็คือปี 64 ปีนี้ถึงปี 68 ค่ะ ไทยนั้นก็จะแซงหน้าอินโดนีเซีย ตามมาด้วยมาเลเซียและเวียดนาม ซึ่งในปี 68 นี้เองนะคะ ผลผลิตทุเรียนไทยก็จะมากมาเป็นอันดับหนึ่งที่ 39.2% ในขณะที่อินโดนีเซียนั้นเป็นอันดับ 2 ก็คือมีผลผลิต 30.6% ของอาเซียนค่ะ และสำหรับผลผลิตทุเรียนไทยใน 5 ปีข้างหน้าก็คือปี 68 นะคะ ก็จะเพิ่มขึ้น 83% หรือว่าประมาณ 2.02 ล้านตัน เป็นการบริโภคภายในประเทศเพิ่มขึ้นถึง 101% หรือว่าประมาณ 983,000 กว่าตันค่ะ และในปี 68 ก็จะมีการส่งออกเพิ่มขึ้น 68% หรือว่าประมาณ 1.04 ล้านตันนั่นเองค่ะ เมื่อเทียบกันนะคะ ปี 68 กับปี 63 ค่ะ โดยในปี 63 เนี่ย มีสัดส่วนการบริโภคในประเทศไทยเราเองนะคะ 44% ส่งออก 56% และในปี 68 นะคะ ก็จะมีสัดส่วนบริโภคภายในประเทศเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเป็น 48.5% และส่งออก 51.5% ค่ะ ส่วนราคาทุเรียนหมอนทองนะคะ ที่เกษตรกรขายได้ที่สวน ราคาเฉลี่ยในปีนี้นะคะ คาดว่าจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 126 บาทค่ะ ส่วนปลายทางจีนค่ะ หากว่านำเข้าทุเรียนเพิ่มมากกว่า 15% เนี่ย ราคาขายส่งทุเรียนหมอนทองไทยที่ตลาดเจียงหนาน คาดว่าจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 379 บาท และสำหรับราคาทุเรียนไทยในอีก 5 ปีข้างหน้านะคะ หมอนทองที่เกษตรกรขายได้ที่สวนเฉลี่ยทั้งประเทศในปี 68 ประมาณค่ะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 144 บาท ก็คือเพิ่มขึ้นจากปี 64 นี้นะคะ โดยจีนก็ยังคงเป็นผู้นำเข้าทุเรียนรายใหญ่ของโลกค่ะ และก็จะนำเข้าเพิ่มขึ้น 95% จากปี 63 นะคะ รองลงมาก็เป็นฮ่องกง นำเข้าเพิ่มขึ้น 61% ขณะที่ประเทศผู้นำเข้ารายใหม่ที่น่าจับตามองก็คือเกาหลีใต้ และไต้หวัน แม้ว่าปริมาณนำเข้าจะยังไม่มากนัก แต่การนำเข้าก็ขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ ที่ 53% และ 35% ตามลำดับค่ะ นี่ก็เป็นการคาดการณ์ผลผลิตทุเรียนไทยรวมถึงราคาในระยะ 5 ปีต่อจากนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่ายอดการส่งออกไปในประเทศคู่ค้าเนี่ยจะมียอดสูงขึ้นทุกปีค่ะ ซึ่งก็ส่งผลให้ราคาทุเรียนไทยนั้นก็ขยับขึ้นนะคะ เฉลี่ยปีละประมาณกิโลละ 10 กว่าบาทด้วยกันนะคะ ถ้าหากว่าเรายังคงรักษาคุณภาพแล้วก็มาตรฐานการส่งออกเป็นที่ยอมรับกับต่างประเทศได้ ทุเรียนไทยก็คงจะอนาคตสดใสในตลาดหลักอย่างจีนและประเทศอื่นๆอย่างแน่นอนค่ะ